นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตามผมนะครับ ปันทลังคะ
ปันทะลังคะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขิยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมป ทา
สาธุ
สีเลนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ ต่อไปเป็นคำกล่าวขอขมากรรมว่าตามผมนะครับ ข้าพเจ้า ขอขมากรรม
ขอขมากรรม
ที่ได้กระทำผิด
ที่ได้กระทำผิด
ประมาทพลาดพลั้ง
ประมาทพลาดพลั้ง
ต่อพระพุทธเจ้า
ต่อพระพุทธเจ้า
พระธรรมและพระสงฆ์
พระธรรมและพระสงฆ์
พระอาจารย์หลวงพ่อกิจกิจจสาโร
พระอาจารย์หลวงพ่อกิจกิจจสาโร
พระโพธิสัตว์เจ้า
พระโพธิสัตว์เจ้า
มหาเทพพยดาเจ้า
มหาเทพพยดาเจ้า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์
บิดามารดา
บิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
ณ สถานที่แห่งนี้
ณ สถานที่แห่งนี้
วิญญาณทั้งหลาย
วิญญาณทั้งหลาย
เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย
เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย
เพื่อนมนุษย์
เพื่อนมนุษย์
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้เคยกระทำผิด
ได้เคยกระทำผิด
ประมาทพลาดพลั้ง เอาสามองค์พร้อมกัน จับจับคู่กันเลย สาธุ เอาใส่มาจะกลับเลยก็ได้นะครับ รับดอกไม้ธูปเทียนกลับเลย รับพรจากหลวงพ่อพร้อมๆกันครับ
ขอ ขอ ขออาราธนาอัญเชิญองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพุทธาปจายโน จัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
สาธุ กราบหลวงพ่อพร้อมๆกันครับ กราบ กราบ กราบ
ให้อยากกลับบ้านเหรอ อ่ะว่าไงมาเข้ามา ร้องไห้นี่อยากกลับบ้านเหรอ ไหนมาสัมภาษณ์หน่อยดิ เดี๋ยวขึ้นมาด้วย เอามา เป็นไงสามวัน สองคืน ดังๆเนี่ย
ผ่านไปเร็วค่ะ
รู้สึกว่าผ่านไปเร็วเจ้าค่ะ
เร็วเกินไปเหรอ นึกว่าจะอยู่สัก น่าจะอะไรอ่ะ น่าจะอยู่สักสามเดือน อันนี้สามวัน พวกเธอ เคยอยู่กับเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน คลับคล้ายคลับคลาป่ะ แล้วเธอเนี่ยนะ เคยปรารถนา แล้วก็เคยเห็นคุณค่า และเมื่อหวนกลับมาปั๊บ ความรู้สึกเก่าๆของเธอเนี่ย มันก็จะผุดโผล่ขึ้นมา นี่คือสิ่งที่เราเคย สิ่งที่เราคุ้น และสิ่งที่เราทำมา สิ่งที่เราปรารถนา สิ่งที่เราเนี่ยเห็นคุณค่า และเราก็ไขว่คว้ามาตลอด ในวันเวลาที่พวกเธอได้จบชีวิตลงในอดีตชาติ ก็เป็นความปรารถนาอีกเหมือนกัน ว่าจะได้มาบำเพ็ญเพียร ว่าจะได้มาต่อยอด ว่าจะมาไขว่คว้าให้ได้ถึงที่สุด ให้ถึงความสำเร็จ หากเธอขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ เธอก็ตัดสินใจอธิษฐานกันมา พวกเราจะต้องมาทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ ให้ตัวเองเนี่ยได้เข้าถึงธรรม และได้ช่วยเหลือได้โปรดเพื่อนมนุษย์โปรดวิญญาณโปรดสรรพสัตว์ ดังนั้นก็ไม่ได้มีน้ำตาที่ออกมาจากสิ่งผิดปกติ แต่เป็นน้ำตาปิติที่พวกเธอได้เจอแล้ว ได้เจอของมีค่าก็คือแนวทางการบำเพ็ญเพียรที่พวกเธอทั้งหลายก็ได้ทำมาตลอด บัดนี้เมื่อพบเมื่อเจอสิ่งที่ตัวเองไขว่คว้าค้นหาก็จึงเกิดพลังแห่งปิติออกมา ก็ถือว่าเป็นการเข้าสู่การต่อยอดเพื่อที่จะได้บรรลุถ้าในชาตินี้จบ ก็ถือเป็นพลังงานอันยิ่งใหญ่ หากไม่จบก็ไปรวมตัวเจอกันในสมัยพระศรีอริยเมตไตรสาธุ เรียบร้อย อ่า มีอะไรจะพูดจ๊ะ เอาแต่ร้องไห้ อันนี้ร้องหนักเลย นะ มา มา มาแสดงความรู้สึกหน่อยสิ ว่ามา ด้วยเหตุผลอะไร
คะ
ที่น้ำตามันเล็ดลอดออกมา
รู้สึกว่าอยากอยู่ต่อ <laughs> อยากถือศีลต่อ
อ่า
อยากจะอยู่ต่อ
ไหนลองมาอธิบายหน่อยที่มันเป็นเพราะอะไร
ดังได้
เหมือน รู้สึกว่าตอนที่ปฏิบัติธรรมเหมือนเราได้แบบเหมือนจิตใจมันสงบค่ะแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนแบบ มันมีความก้าวหน้าในการนั่งสมาธิแล้วก็เลยแบบกลัวว่าถ้าเกิดไปโลกภายนอกแล้วอ่ะ มันจะไม่ได้ปฏิบัติแบบนี้
เหรอ สาธุ เป็นไงจ๊ะเธอ
มันรู้สึกว่ามาอยู่ที่เนี่ยแล้วมันสงบอะค่ะ
สงบ
ใช่มันสงบแล้วก็ เหมือน ก่อนหน้าเนี้ยคือแทบจะไม่ได้ปฏิบัติเลยค่ะแล้วก็หลังๆมาก็คือแบบปฏิบัติเยอะขึ้น แล้วเหมือนรู้สึกว่ามันเริ่มค่อยๆแบบเดินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะแล้วก็ ไม่รู้รู้สึกเวลามันผ่านไปไวมากๆค่ะ
เหรอ เวลาผ่านไปไวแสดงว่ามันมีความสุข
เหมือนเพิ่งมาเมื่อวาน
เหมือนเรากำลังเล่นของอะไรที่มันเพลิดเพลินใช่ไหม ปุ๊บเดียวเที่ยงแล้ว ปุ๊บเดียวดึกแล้ว ปุ๊บเดียวอีกวันหนึ่งแล้ว นั่นแสดงว่าพวกเธอเนี่ยเคยมีความสุขกับการบำเพ็ญมาก่อน มันเป็นความสุขที่ลึกเข้าไปที่ที่ไม่รู้จะหาอะไรมาเปรียบเทียบใช่ไหม นั่นแหละคือพลังงานเก่าของพวกเธอนั่นแหละ สาธุ กลับไปปฏิบัติต่อว่างมา ดำเนินที่นี่ ที่นี่มันมีพลังงานนะ เทพเทวดาทั้งหลายเขาเป็นครูบาอาจารย์ของพวกเธออยู่ และเขาก็ เขาก็ปรารถนาให้พวกเธอเนี่ย ได้ ทำตัวเองให้ได้บรรลุและก็ได้โปรด เพื่อนมนุษย์ด้วย นั่นก็เป็นภาระหน้าที่ของพวกเธอต่อไป ตามนี้ ซึ้งไหมเธอ ไม่อยากกลับ ลึก
เกินความคาดหมายเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ๆอ่า ก็สาธุเพราะว่า ความรู้สึกมันอยู่ข้างในจิตใต้สำนึกที่พวกเธอก็ไม่รู้จะหาคำตอบยังไง ใช่ไหม แต่ว่า มันเป็นอะไรที่ ประทับใจ และก็สุขใจ นี่แหละสาธุอาโมทนาด้วย มีอะไรต่อจ๊ะ หรือจะไม่ไป
หลวงพ่อเขาให้ถ่ายรูปรวมค่ะเดี๋ยวจะได้เอาใส่เข้าไปในกลุ่มไลน์ของเขา
เขาว่าไงนะ เอาเชิญเลยมา
อ่ะเดี๋ยวจะได้ถ่ายรูปใส่ในกลุ่มไลน์ นั่งเลยค่ะนั่ง